จ้าเอ ไข่มุกตื่นแล้ว ตัวกลมเลยช่วงนี้หน้าหนาว หน้าหนาวก็อยู่แต่ในกรง มุกเนาะอยู่แต่ในบ้านเนาะ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งนอนกอด ใช่ไหมนี่มีผ้าอุ่นๆผ้าอุ่นสองผืน ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่ให้ เอาไปซัก มันจะได้อุ่นๆเป็นไง ไม่ค่อยอยากจะออกมาเล่นนะ หน้าหนาว ก็เหมือนนอนน้อยนะน้อยวิ่งเก่งเนาะมุกเนาะ น้อยเล่นทั้งวันเลยไม่ค่อยนอนเลย ดูดินี่ ดู พุงออกข้างนี่มองเห็นพุงเลยเนี่ย ดูสิ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย ฮะกินกินนอนนอนกินกินนอนนอนมาวิ่งบ้าง วิ่งได้แป๊บแป๊บวิ่งได้แป๊บแป๊บ เดี๋ยวค่อยออกมาวิ่ง อีกนิดนึงออกกำลังกายเนาะดูพุงดิ ขนยังร่วงอยู่นะเนี่ย หืม ขนยังร่วงอยู่นะเนี่ย อ่อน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 กอดมืออะ ยังไง กอดมือเอา มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อ้วนอุ่นนะเนี่ยตัวอุ่น ตัวอุ่นหรือตัวตุ่น ไปดีกว่าไม่กวนให้มุกแล้ว ก่อนละเดี๋ยวไปล้างจานก่อนนะ มุกเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายไม่ร้องวะ